อืมอืมเอาแล้วอุ้ยไปเซิร์ มันออกนะ โอ้ปะทูพร้อมดินแห้ง สี่แต้มครับ นั่นเหลืออยู่เหลืออยู่ สี่ตัวเออสี่นี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มายกยอน้ำมากครับเพราะว่าน้ำลง จะเป็นยังไงที่มันบ่มันเดี๋ยวมาลุ้นเส้นยอกัน มาทั้งหมดสี่ เส้นยอนะครับ มาลุ้นกัน จะเป็นจังใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาทั้งหมดหาเสียนยอครับเมื่อกี้เป็นนับเป็น กี่นับได้สี่นับเป็นนับมาเป็นหาคนนะครับเสียนยอมันเหมือนหาเสียนยอ ทั้งคุณก็ได้จับอยู่ เป็นปลาซอยแล้วครับปลาน้ำหลากน้ำมาก เสียนหลี มาลุ้นกัน โยแรก มาแล้วกำมังกำมังตะเพียน อุ้ยตะเพียน สองตัวเลยครับตะเพียน อ่าตัวนี้ตะเพียนบอกว่าขาวเป๋
หางนั่น
เออ
เทียบขาวเจ๊ขาวเจ๊ปลาแดง
ไม่ใช่ตะเพียนนะครับ เพียนใหญ่ตัวหนึ่งปลาสร้อยตัวหนึ่ง ประเดิมนะครับตัวแรก อืม ลงงอสามเส้นนะครับยกปลาสร้อย ยกปลาสร้อย โอ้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 นินนะ นี่อ่อนนะ นินใหญ่ เดี๋ยวมังกรได้ปลานินแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับตะเพียนตะเพียน
ได้ยินข่าวที่ว่า ตกเออเออไปหาหน่อไม้แล้วนั่น
โอ้เพียนตัวที่สอง
นั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมขับไปนี่เดี๋ยวเรือนี่นะขนาดขนาดไปขึ้นดังนั้นเดี๋ยวซุปอ่ะ โอ้ยก็รอนานแท้กว่าตำรวจกลัวอะไรมันจะมาหมด คนนั้นขอไม่ต้องเอาไปชันสูตรเพราะเขาไม่ได้เอา
มาแล้วมาแล้วสร้อยสร้อย เป็นได้ปลานี่ได้ปลา ปลายัง เต็มตามเลย จักตายยังเนียมบ่ทัน ลม ฟังไปก่อนเลยจุ
ก็จึงรับ
ตัวใหญ่แต่
หมายังเอา
ปลานี่เหลือปลาเนี้ยที่ว่าผมได้
ปลาที่เพิ่นได้ล่ะ สูบขาวหลุดซ้ำ เป็นปลาประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งโลประขาดนะครับปลา เปลี่ยนหมายง่ายทางลองเบิ่งปลาไม่ค่อย แตก ไม่ค่อยขึ้นไปไหนครับ ข้าวกวนพดเดี๋ยวไปหาหมายดีๆจักหน่อยเพื่อมันที่มี จุดเหมาะๆเพื่อที่หมานครับ
มันต่างเขา
จับบุแม่นทำคนนั้น
สี่ดวงแล้วเนี่ย คุณวัดมาไปพูนน่ะ
ยกไปแล้ว
ไปปลาเจ้า
ไปใจ มึงสัตว์แล้ว
หมอจะไปต้นกาแฟหมดแล้ว
เราได้ย่างไปดิ
กะว่า
โอ้
ไปแล้วคุณอ่ะ บ่ยังไปเก็บไปหรอก
อืม
ว่าขึ้นมาหาบ่บอกเพิ่งว่างไหนดอกแก เพราะว่าไปเลยไปเลยวางเสีย
นี่
เออ
โอ้ยวันได้ปลานิ้นคนเดียว
เออได้แบบนี้ไง
ได้สองโลคนเดียวเลยเจ้า
เออ
เดี๋ยวไปรุ่นหมายไหมครับหมายนี้ไม่ค่อย ปลาไม่ค่อยเข้ากันได้
จะได้
โอ้โห เปลี่ยนหมายย้ายทางมาแล้วครับเจ๊กลี่ เสียงดีเสียงหมู
หน้าเขาละ
ก็ได้จับเรื่อยๆอยู่กับหมายไหมปลาสร้อย ปลาสร้อยปลาสร้อย เป็นหมายใหม่กันครับ เป็นหมายย้ายทาง ว่าเจ็ดศอกไปดิลี่ ว่าลั่นหน่อยๆว่ะ เลิกมันละแข็งเหรอถ้ามันไม่เกาะ
น้ำเปลี่ยนไหม
มันมันเกาะซะละ เงียบ เงียบหาไปเรื่อยๆ เอา หนึ่งตัวครับโอ้ สร้อยสร้อยกระบอกตัวใหญ่ๆ
โอ้โหเพิ่งหย่อนไม้แรกเนี่ย
หนึ่งตัวครับสองตัวสามตัว
ในละคร
โอ้ปะทูปะทู ทูครับทูน้ำจืด
บางกดอ่ะ
อืม มาละมาละ โอ้หลอด
ไข่เป็นไง
ปะทูหลายเถอะวะ
ฉันก็ไข่ได้แต่ ศูนย์ ศูนย์เอามาใน
อืม
ยึกเดียวแล้วก็ยิงเลยยกยอกันอยู่เต็มหมดแล้วยึกอยู่เต็มไม่เอา
อืม
หามองยืนด้วยกันได้
เยอะเท่าไหร่มันร้องอยู่ตรงกลางมันตั้งป่า ก็ตกอยู่ตรงท่าเรือลง
เกาะด้วยไหนนั่น
ส่งแล้วมั้ง
มันจะมี
เจ้าวันนี้เยอะไอ้ร้าน
มันจะมี
นี้จะวัน
ทูปะทู ย้อนไปพุ่นอย่างน้อยนะมีเกาะ
เร็วๆเลย หมดแล้วมั้ง
อืม รอดเลย มันจะรอด ผมน้องสามเซนนะครับนี่ เก็บปลาสร้อย
เออนั่นแหละ อ่าอ่านั่นแหละไม่มี
อืมเกาะ อืม อืมออกซ้ำดู
มีอยู่ตรงกลางเลยร้านเจ๊อะไรไม่รู้ตรงกลางเลยอะ
ใครอยู่ในจุดนั้น อยู่ปึ๊ด
ต่อหน้าต่อตาเลยตายทั้งจะตีหัว ถึงว่าแม่งไม่ติด
หนึ่งตัว สองตัว คุณลามสิ
ปลาตัวสวย
ลามหน่อย เก็บเลยครับปลาสร้อย
โอ้เป็ด
ปลาตัวสองตัว สะสมแต้ม
มั่วไหมโอ้โหไม่เหลือ โอ้โห
อืมอืมเอาแล้วอุ้ยไปซ้ำ
เล่นกูได้
สูบใหญ่ครับ
โดน ติดนิดเดียวเนี่ย
ออกไปแล้ว
ปลายนิ้วเลย
โอ้ยดินตามตามโชว์ได้ยังไงก็บ่ได้เลย โดดห้องเถอะวะ
เล่นมือพันแล้วเหรอ
อืม อืม ออกเบิดอืม เหลือหนึ่งตัวครับ ปลาสร้อย ส้นกระบอกไซส์ใหญ่ๆ อืมสูงไม่ได้ยังเต้นออกอยู่โอ้มาแล้วตะเพียนมาแล้ว เพียนมาแล้วตะเพียนมาแล้ว เรื่อยเก็บเรื่อย
ปิดมาหมดแล้ว สองห้า อะไรไม่รู้ในตู้
อืมตัวเดียว
เอาก็เอาไว้ปีหน้าเพิ่มอีกห้าร้อยจะไว้ทำไม
สามเชียงเชียงกับที่บ่ได้รุ่นเนี่ย
ทั้งปี จะตกปลา
ไม่ได้แล้วนั่นไปซ้ำ
ประเภท
อืม อืมโอ้ยออกกันได้โอ้โหปิดเน็ต
ว่าว่าเขาให้ทัน
อีกน้อยเดี๋ยวเรา ตาปิดเน็ต
ว่าดึงย่อเอาให้ทันแล้วมันจะจังหวะมันจะบดทัน
ถ้าเป็นนักกระโดดสูงเด็กเนื้อคอหลุดตะข่ายพอดีแล้ว ปิดปั๊บไป หืม
โอ้ยออกแล้ว
หืม มันออกนะ โอ้ปะทูพร้อมดินแห้ง สี่แต้มครับ รุ่นนี้ก็รอดบนแล้วสามเป็นครึ่ง ปลาคุยล้านบุญ ดินหน่อยนะ รอดครึ่งตัวแล้วนะ
ขนาดอย่างนั้นยังไม่อยู่ ลอยน้ำมันยุบไปศอกประมาณศอก
เก็บไปเรื่อยๆครับออกมาตัวสองตัว
ไงเอ้ยยุบเลยฉันจะไม่มาอีกเลยว่ะ ไม่ได้แหตรงข้างบนน่ะ ฮะ ว่านอยู่ไกล ฮะ ตรงเนี้ยนะ
ตัวเดียวนะ
มันจะสั้นๆ
ปลาตะเพียนปลาขมังมาหน่อยเถอะวะ ปึ๊บ สองตัว
โอ้โหไฟหายไม่โดนสองตัวไฟ โอ้หักตรงนี้ เดี๋ยวมันอยากกินเบ็ดใหม่บอกเป็ดเก่ากูเหม็นตะเหม็นสนิมมั้งนะ
ปุ๊บ หนึ่งตัวครับ ใส่ตัวใหญ่ ตัวเดียว สองตัวตัวนี้ คอยตัวเป็นออกตัวนี้
กับพันตรง
ปลาคุยล้ำนี่
ที่เต้นวะ
ที่โดดเป็นวะ วัดละตัวสองตัว อืมมาแล้ว ตัวมันงามเนี่ยโดดสูงที่หายเลย
ไปเจ็บที่หก
อืมอืม ใจปลา โอ้ เด็กตัวนี้เลย
เหนียวจริงๆเหนียวจังหนู
สองตัวสามตัวครับ ล้ามหน่อยเลยเนาะ หางมันดำ ต้องมุดตาดีๆลอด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  มีตักมันแข็ง
เดี๋ยวมันแห้งสั่นตัว
ทูเด่นบอลแห้งนั่น มาแล้ว
ตันเด็ดเสียหมดเลยตะกี้มันเบ็ดตันแต่นี่วะ
น้ำมันลอยนี่ละวะกัน
ตั้งแต่กระจกไม้นี่แหละเนี่ยมันตันตะกี้นกไปบูไม่จำ
มันนั่งไปแบบดินไม่ขึ้นแล้ว
จำกอ
ไอ้หินมันนู่นหินขึ้นแล้วว่าเนี่ยเป็น
จำกอหวกมึงมีได้อยู่ หนูต้องแค่
ปุ๊บนั่น แบบสีนี้ตัวนี้สิ ทางแข็ง มาคู่มาทีละสามขึ้นโอ่งไว้กัน บอกครับกระบอกไซส์สวยๆไซส์สี่เซน ลอดลอดลอด ตักก็เขาลอดหัวเราที่หลุด ลังทอดเลยนะตัวน้อยๆเท่านั้น ใส่คุยลาม กระทู้อีกแล้ว โอ้ดินแห้งเลยกระทู้ ว่าเป็นฝูงล่ะ เดี๋ยวพอสิบโลเร็วๆ หลุดบึด ทูอีกแล้ว ทูอีกหนึ่งตัว ถูปะถู ทำปลาให้หมด
นะ
อืมมาแล้วกำมังใหญ่ มังใหญ่มาแล้ว นามีกำมังตะเพียนมาเรื่อยๆพอได้
ก็รอตึงออกขึ้นไปมันมีแต่กระมังเลยที่
อืมทางทั้งที่มันถือกำมัง
กระมังแค่ทางไม่มีแมวก็ตึงไปละ
อืมกำมังตะเพียนก็ถือถือกำมังถือทัตุบาได้ยินเบิ่งทางมันเป็นทางทาง ทางนี้เห็นนี้เนี่ยต้องเห็น อืมรอดออกหมด สองตัวสองตัวโอ้ปะทูเถอะเข้าดีแล้วปะทู
ไอ้ไอ้ที่เป็นหินสากันนาสาน่ะ เดินขึ้นสูงๆนิดหน่อยเป็นก้อนหินดุ๊กนะ
มันขยับขึ้นนะคะ
นั่นมาแล้วโดดสวยๆสร้อยตัวใหญ่ๆแบบซี่ไหม น่าจะมาบาทละสิบแต่กากนะ
โอ้แต่ว่าตอนนี้ที่มาเรื่อยๆคือตอนมาใหม่ๆเนาะ
กินเคาะเคาะมาตัวเดียว
ตอนมาใหม่ๆที่จังสีที่คือ
อืม โอ้มาแล้วกำมัง เออโดดซ้ายโดดขวาขึ้นเลยน่าตื่นเต้นเนี่ย อืม กำมังอีกหนึ่งตัว ยังเงียบเหงายังเงียบเหงามาเรื่อยๆ ปึ๊บตีลังกาออกไปแล้วมาแล้ว นั่นแต่ว่าจะรอดนะ สองตัวเล็กๆครับ รอดเดี๋ยวนี้ละ
ดีแค่ป่ามันนี่หรือว่าอะไรของที่นี่ อีโป้ใหญ่ตัวนั้นไม่จับกินมันเป็นเลย
หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวจะได้หรือไม่ได้
นี่รุ่นนี้รุ่นน้อยเลย
นี่มีรุ่นน้อยก็ปลากันนะ
ป่าเนี่ยอืม ป่าตะลาน
อืมอืมอืมกำมังกำมังกำมังเออเออเฮ้ยสี่ไม่โดดใส่โดดขวาไม่พอตื่นเต้นเลย สามตัวครับ กำมังตัว โอ้โอ้ออกไปซ้ำ หนึ่งตัว สองตัว ปลายังมังน้อยปลาขาว ปลาลายบึด ปึ๊บ ปึ๊บ สอง เก็บเรื่อยๆครับรอบละตัวสองตัวสะสมเต็ม ปึ๊บโอ้ตัวนี้สนะ เดียวบ่เดี๋ยวอยู่
ตัวใหญ่กระโดดออก
เดี๋ยวตัวน้อยแต่
ยกยื่นโคตรเสีย
เต้นของเองตัวนี้
ก็พอโดดย้อก็ได้
ฮะ
มันก็พอโดดย้อมเย่โพด
นั่น นั่นเหลืออยู่เหลืออยู่ สี่ตัวเออสี่นี้ มารอบละสามสี่ที่ไม่เว้ยตัวน้อย แต่มันนี่ รอดตัวนี้ มาจับเอา ปุ่นนี้มันต้องสองเส้นครึ่ง มุดหัวนะ ปึ๊บปึ๊บตัวเดียวโดดสองเทีย ใส่ขนาดนี้ก็ไม่น่าเกลียดหรอก ใส่สามเส้นครึ่ง ตัวนั่นแต่ศูนย์ เออ เอาจนย่อ กวยไปกวยมาเนาะ
เจ้าเจ้าบอกมาง่ายเด้อ
โอ้ออกไปจนได้ โอ้ งานเลย ตัวใหญ่ เหลือตัวเดียว อืม เกาะ เออคือแท้ๆตัวเดียว โดดอย่างสูง ปึ๊บ รอดรอดไปซ้ำ รอดแล้วรอดแหละ ปลาก็ได้ ตัวใหญ่ๆไปไหนหมด